แค่มีสมาร์ทโฟนมือถือเครื่องเดียว สามารถจะอัปเกรดด้วยแอปกู้เงินบนมือถือ 2 ขั้นตอนง่ายๆ คือคุณเพียงแค่อัปโหลดแอป แล้วก็ขอกู้สินเชื่อได้เลย ถือว่าเป็นการรีวิวแอปกู้เงิน ถามว่ายอดฮิตไหม ก็น่าจะใช่ ฮิตเพราะว่าการยื่นกู้นั้นไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้กับอาชีพอิสระด้วย คนที่รับจ้างทั่วไป รวมถึงผู้คนที่ค้าขายทุกกลุ่มที่ไม่ได้จดทะเบียน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ความฮิตอีกแบบหนึ่งก็คือ อนุมัติไวมากไม่เกิน 5 นาที เป็นแบรนด์ยอดฮิตที่มิจฉาชีพก็มักจะนำมาปลอมแปลงแอบอ้างหลอกลวงผู้คนได้มากมาย และแอปในวันนี้เขาก็ถูกกฎหมายจริงๆ แต่สิ่งที่จะไม่จริงก็คือ คุณอาจจะเจอกับมิจฉาชีพ ถ้าเป็นมิจฉาชีพนะ สเต็ปก็คือว่าจะให้คุณโอนก่อน ถ่ายเอกสารโน่นนี่นั่นมีอะไรให้คุณต้องทำอีแบบนั้นแหละ สเต็ปของการที่คุณจะถูกหลอก และในวันนี้เพื่อให้การกู้เงินของคุณไหลลื่นขึ้น จะอัปเดตรายละเอียดสิ่งใหม่ๆ ให้คุณได้ฟัง อะไรที่ใหม่ อะไรที่เปลี่ยนไป คุณจะต้องรู้ก่อน พามาดูกันที่แอปกู้เงิน แอปยอดฮิตตลอดกาลอย่าง Finnix สิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอะไรใหม่ๆที่อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของเขา นั่นก็คือการกำเนิด 2 สินเชื่อ 2 แบบด้วยกัน ได้แก่ Nano Finnix ติดปีก กับสินเชื่อบุคคล Finnix Ignite เปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยนะว่า ใครหรือว่าคุณจะเหมาะกับสินเชื่อตัวไหนของ Finnix กันบ้าง Finnix ผ่านการอนุมัติจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะ อันนี้จริงตรวจสอบให้แล้ว ในส่วนสินเชื่อแบบแรก สินเชื่อรายย่อย Finnix ติดปีก หรือ Nano Finnix ติดปีก เป็นลักษณะเงินหมุนที่ไม่มีวันหมดอายุ หมายความว่าคุณสามารถจะใช้วงเงินได้ตลอดที่คุณต้องการ เขาให้เงินได้ถึงคนละ 100,000 บาท เอาเงินไปใช้เท่าไรก็คิดดอกเบี้ยเท่าที่คุณใช้ไป จ่ายขั้นต่ำได้ด้วย หรือจะปิดจบจ่ายหมดทำได้ตลอด อนุมัติแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งผลภายใน 5 นาที อย่างไวเลยนะ ปานว่าหายใจยังไม่ทันได้เต็มปอด ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนด้วยนะ แล้วก็ไม่ต้องค้ำด้วย เพียงแค่คุณอายุ 20 ถึง 60 ปี มีรายได้ต่ำๆเนี่ยเพียง 8,000 บาท สามารถจะกู้ได้ทุกอาชีพ และสินเชื่อแบบที่ 2 เป็นสินเชื่อบุคคลฟินิกซ์ Ignite ตัวนี้ให้เงินก้อนให้แบบเยอะมากๆ คนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 1.5 ล้านบาท แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกู้ได้ มันเหมาะกับพนักงาน หรือลูกจ้างประจำที่มีรายได้เยอะๆ รายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป และในวันนี้เน้นเลยว่าทั้ง 2 สินเชื่อ 2 แบบที่ว่า คุณจะต้องมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ และก็ต้องมีแอปธนาคารอย่าง SCB Easy App แต่ถ้าคุณสงสัยในอาชีพของตัวเอง ว่ามันจะตรงกับสินเชื่อตัวไหนกันแน่เนี่ย สามารถจะปรึกษาหรือไม่ก็สอบถามกันได้ก่อน ที่หมายเลข 02 113 1113 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ